ท่านผู้ชมพูดถึงการค้าขายพวกเสื้อผ้าที่เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่พิเศษอะ plus size อะ
กำลังมาแรงนะอืม
ถูกนะฮะขายทั้งออนไลน์ขายปลีกขายส่งเยอะนะครับท่านผู้ชมฮะถ้านึกถึงแหล่งค้าปลีกค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศต้องพูดถึงที่นี่ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่ไหนคะ?
กรุงทองพลาซ่า ว่ากันว่าที่เนี่ยเป็นศูนย์ค้าส่งเครื่องแต่งกาย
อืม
plus size หรือเสื้อผ้าไซส์ใหญ่พิเศษที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยล่าสุดจัดอีเวนต์ใหญ่นะครับท่านผู้ชมและเนรมิตดินแดนแห่งสีสันสร้างปรากฏการณ์เลยแฟชั่นสุดสดใสต้อนรับซีซั่นใหม่งานนี้ครับควงซุปตาตะลุยช็อปฟรี เปิดตัวแคมเปญช็อปเสริมเฮงดวงปังพาไปมูซีซั่นสามนะฮะก็คือพาไปตะลอนที่ไต้หวันเลยนะฮะ
ค่ะ
ช็อปครบทุกหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ลุ้นทริปไต้หวันสามวันสองคืนไปกับมดดำคชาภาอาจารย์คฑาชินบัญชรนะฮะมอบประสบการณ์ช้อปปิ้งสุด Exclusive เลยงานนี้เนี่ยยังมีคุณอเล็กธีรเดชนี่มาร่วมงานด้วยนะครับเติมความสนุกสนานและจังหวะความบันเทิงได้อย่างลงตัวกับคุณหยาดพิรุณปู่หลุนนะฮะที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสนุกสนานนะฮะกิจกรรม
อื้อฮือ
ดี ไอ วาย ตกแต่งเสื้อต่อด้วยการประมูลเสื้อเพื่อการกุศลมอบให้แก่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็สนุกสนานนะเออ
ก็อบอุ่นนะท่ามกลางแฟนคลับและผู้มาร่วมงานที่ลุ้นกันอย่างคึกคักนะคะ ซึ่งก็นับเป็นบทพิสูจน์แฟชั่น ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะแต่ยังสามารถสร้างคุณค่าและส่งต่อไปสู่สังคมได้จริงค่ะ
อืม
กรุงทองพลาซ่าเป็นห้างที่ตอบโจทย์นะคะ คุณเป้ท่านผู้ชมคะ ทั้งเทรนด์แฟชั่นและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ พร้อมก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางแฟชั่น plus size ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะคะ เขาบอกว่างานนี้ค่ะ แอบมีเขาเรียกอะไรเซอร์ไพรส์ birthday ย้อนหลังนะ
เซอร์ไพรส์ เอ อนี่ไง
ให้กับอเล็กซ์อีกด้วยนะคะนี
เออ่ ครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณอเล็กมากเลยนะคะ ที่วันนี้ทำให้งานเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ได้อิ่มบุญด้วย แล้วก็ได้ควงซุปตาร์ตะลุยช็อปฟรีในวันนี้ด้วยนะคะ ได้มีแบบว่าเสื้อ ดี ไอ วาย เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะใช่ไหมรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทั้งหมดนะคะ
ครับ จริงๆเลยก็ต้องขอบคุณทางกรุงทองพลาซ่าอีกด้วยครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาก็ทำให้ได้แบบเอ่อได้ทั้งสนุกด้วยได้เจอพบปะแฟนๆด้วยแล้วก็ได้เอ่อได้บุญกันกลับบ้านไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ขอให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจัดทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจัดทุกปีเลยค่ะ
ทองพลาซ่านะผมก็เป็นตึกที่ มีเสื้อผ้าราคาดีๆ ราคามิตรภาพสุดๆ มีโรงงานมาเปิดร้านกันเองด้วยครับ มีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส จนถึงกี่ เอ็กซ์แอล
เจ็ดเจ็ด
นะ
เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ
ครับผมใครกำลังลองกำลังมองหาเอ่อเสื้อผ้า เอาไว้ใส่เนี่ยฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
ใช่
ก็มาอัปเดตกันได้ที่กรุงทองพลาซ่าครับ
ค่ะ